OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง David de Gea นะครับผมตัวล่าสุดอยู่ในNominating นะใช้ดาวในการแลกนะฮะ ถ้าเทียบค่าพลังเหรอ ผมว่ามันก็โอเคอ่ะมันจริง นะเป็นกูที่ออกมาตัดบอลไกลอยู่แล้วนะ ฟีเจอร์เขียวมา เขียวก็เขียวเหอะ เขียวก็เขียวเหอะ98เหมือนกัน อุ้ยผมว่าตัวล่าสุดดีกว่านะดูจากทรงแล้ว ว่าตัวล่าสุด safe กว่า แต่ตัวเขียวนี่ผมมีนะ safe จัดเหมือนกันนะดูจากทรงแล้วตัวน่าจะเป็นตัวล่าสุดที่โอเคกว่าเพราะว่าไอตัวเขียวเนี่ยแม่งบวกกระจายเลยที่เป็นสีแดงอ่ะ นี่ไง สูสีป่ะ สูสีป่ะ โอเคนะกระโดดเนี่ยตัวล่าสุดโอเค กระโดดได้ตัวล่าสุด goalkeeping ตัวล่าสุดจับบอลปัดบอลตัวล่าสุดตัวเก่าจะได้ปฏิกิริยาการยืนตำแหน่ง ถามว่าสูสีไหมตัวล่าสุดดีดูดีกว่าตรงกระโดดผมว่านะเพราะว่า stat โกเนี่ย5อย่างเนี่ยโดยรวมแล้วล่าสุดก็ดีกว่านิดนึงอ่ะ นะครับผมแต่มันมาได้กระโดดว่ะให้ตัวล่าสุดนะ ให้ตัวแล้วมี skill เซฟจุดโทษด้วยนะครับผมเจมนะฮะโอเคล่าสุดดีกว่า อันนี้ล่าสุดดีกว่าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้97โอ้โห เชี่ย นะใครที่หา DKR ตัวล่าสุดตอบโจทย์นะ นี่แหละตัวนี้แหละผมว่าน่าจะสูสีฟิออเรนติน่า ไม่ว่ะ ฟิออได้ปฏิกิริยาบวก2ล่าสุดได้ goalkeeping บวก1แต่ได้กระโดดบวก9ให้ล่าสุด เฮ้ย อย่าบอกว่าดีสุดนะ ของฟรีมันจะดีสุดได้ยังไง โอ้โห อันนี้เหรออันนี้สูสีจัดโอ้โหแต่สุดท้ายไปจบที่กระโดดจริงๆตัวล่าสุดได้กระโดด ไอตัวล่าสุดเพราะว่า stat โกดูดิ มันก็ได้อย่างเสียอย่างอะ goalkeeping บวก1จับบอลลบ1ปัดบอลบวก2ปฏิกิริยาลบ2ได้ยืนตำแหน่งอะไรเงี้ยคือมันได้อย่างเสียอย่างแต่มันจบที่กระโดดว่ะ มาดีสุดป่ะผมว่าดีสุดอะ ตัวนี้95อีกอะ โห เชี่ยตัวล่าสุดแนะนำเลยนะถ้าใครที่ไม่รู้จะเล่นตัวไหนตัวไหนเนี่ย DKR คือตอบโจทย์เหมือนกันนะ ตัวนี้97โอ้โห ผมว่าไม่ดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยว่ะ97ดูดิ เอาอะไรไปสู้ก่อนนะครับผมไม่บวกเลยนะไม่บวกเลย skill ก็เยอะกว่าด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่ยืนตำแหน่งตัวเก่าตัวนี้ดีกว่า แต่ก็โอ้โหแต่เสีย goalkeeping -3เหมือนกันนะล่าสุดดีกว่านะครับผม โอ้โหจบแล้วนะครับผม ทุกอย่างตัวที่อยู่ในแพ็คตัวที่อยู่ในฟีเจอร์เขียว สุดท้ายต้องมายอมให้ตัวฟรี นะตัวฟรี 5 ดาว นะดีกว่าทุกคือดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยอะนะดีกว่าทุกเวอร์ชันไม่ว่าจะกระโดดหรือ stat โกทุกอย่าง โอ้โหผมว่า save ผมว่า save เอาจริงนะเพราะว่าเวอร์ชันอื่นเนี่ยมันก็มีลูก save นะ ผมมีตัวนี้นะ ผมมีตัวนี้นะ มัน save จริงไหมมัน save จริง มัน save มากนะมัน save มากเอาจริงคือมันไวอ่ะมันแบบมันไวอ่ะนะครับผม แต่ผมว่าตัวล่าสุดนี่คือเจ๋มนะ stat โกดีสุดนะครับผม stat โกดีสุด นะฮะโอ้โห กระโดดดีสุด นะฮะอยู่แมนยูไม่ปัง ย้ายมาฟิออเรนติน่าแม่งดีสุดแล้วอ่ะนะและเป็นตัวฟรีด้วยนะครับผมใครที่หา DKR อยู่หรืออยากเล่น DKR หรือไม่รู้จะเล่นตัวไหน DKR คืออีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นพอสมควรนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.